เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีพิธีจับรางวัลฉลองครบรอบ สิบ ปี โตโยต้าชัวร์ ณ โชว์รูม โตโยต้าชัวร์เพตราปทุมธานี โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณโอฬาร สืบไพบูลย์ ผู้อำนวยการฝ่ายรถใช้แล้ว บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จับรางวัลที่ หนึ่ง ทัวร์ประเทศญี่ปุ่น หก วัน สี่ คืน มูลค่ารางวัลละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จำนวน สิบ รางวัล คุณกล้านรงค์เพตรา กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าเพตราจำกัด และคุณปราณจิตเพตรา กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าเพตรายูสคาจำกัด ให้เกียรติจับรางวัลที่ สอง บัตรเงินสดเติมน้ำมันปตท มูลค่ารางวัลละ ห้าหมื่น บาท จำนวน ห้าสิบ รางวัล คุณปราชญ์ชัยคำ รองประธานกรรมการบริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชน ให้เกียรติจับรางวัลที่ สาม รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ซีซี มูลค่ารางวัลละ สี่หมื่นห้าพัน บาท จำนวน ห้า รางวัล และรางวัลที่ สี่ ที วี แอล จี สี่สิบสอง นิ้ว ทรี ดี มูลค่ารางวัลละ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท จำนวน สิบ รางวัล คุณกสิติกมลวิน ประธานบริษัทยูโรทอมจำกัด ผู้ผลิตและพิธีกรรายการสายเลือดบอลไทย ให้เกียรติจับรางวัลที่ ห้า iPhone ห้า เอส สิบหก กิกะไบต์ มูลค่ารางวัลละ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จำนวน สิบ รางวัล และคุณประวิทย์แจ่มสมบูรณ์ รองประธานกรรมการบริหารบริษัท ทู เอส ทู พี จำกัด ผู้ผลิตรายการ Hotline Thailand ททบ ห้า ให้เกียรติจับรางวัลที่ หก iPad Retina Display สิบหก กิกะไบต์ Wi-Fi มูลค่ารางวัลละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จำนวน สิบ รางวัล และรางวัลสุดท้าย รางวัลที่ เจ็ด iPad mini สิบหก กิกะไบต์ Wi-Fi มูลค่ารางวัลละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จำนวน ห้า รางวัล สำหรับรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลต่างๆ สามารถเข้าไปเช็คกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้าชัวร์ ดอท คอม ครับ